สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail นะครับ การเปลี่ยนก็เปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนให้มันจำง่ายนะครับ ตามแบบที่เราต้องการนะครับ มีวิธีนะครับและขั้นตอนในการเปลี่ยนอย่างไร เรามาเริ่มลงมือกันเลยครับ ก็เริ่มจากนะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับพอเปิด Google Chrome ขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เรา ล็อกอินนะครับเข้าใช้งาน Gmail นะครับ แต่ผมจะใช้โหมดหน้าต่างไม่ระบุตัวตนนะครับ เพราะว่า Gmail หลักของผมเปิดอยู่นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วครับ เราก็คลิกไปที่ลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ Gmail นะครับที่เราได้สมัครเอาไว้หรือที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราก็พิมพ์ อีเมลลงไปนะครับ ผมจะเปลี่ยนรหัสผ่านของ Gmail นี้นะครับ มั่นเรืองสีตัวนี้นะครับ แล้วผมก็กด next ต่อไปตัวนี้ผมก็ใส่รหัสผ่านเดิมก่อนนะครับ รหัสผ่านเดิมที่เราได้ใช้งานมานะครับ เราใส่ไปแล้วครับเมื่อถูกแล้วก็กดที่ถัดไปนะครับ รอสักครู่ ตรงนี้นะครับเขาอาจจะขึ้นมาให้เราอัปเดตหรือยืนยันนะครับ แล้วก็คลิกไปที่อัปเดตนะครับ แล้วก็กดข้ามไปเขาจะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดข้ามไปนะครับตรงนี้นะครับเราก็อีเมลสำรองตัวนี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่ก็ได้นะครับ การใส่ก็มีประโยชน์นะครับ เผื่อเราลืมนะครับ เราจะได้ใช้ อีเมลสำรองเนี่ยในการที่จะตรวจสอบนะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็กดข้ามไปนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ ก็กดไปที่เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมา Gmail ปกตินะครับอพอขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ ให้เรามา ดูนะครับ มาที่รูปโปรไฟล์ของเรานี่นะครับ มาที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่จัดการบัญชี Google นะครับ อพอขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่ข้อมูลส่วนบุคคลทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ อพอข้อมูลส่วนบุคคลเสร็จปุ๊บนะครับ มาตรงนี้มันจะมีคำว่ารหัสผ่านให้คลิกตรงรหัสผ่านตรงนี้ขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เขาจะให้เราป้อนรหัสผ่านก่อนนะครับ รหัสผ่านเดิมนะครับ เป็นรหัสผ่านเดิม ขึ้นมาพอกดถูกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้เมื่อเราใส่รหัสผ่านเดิมถูกนะครับ เราก็จะขึ้นมาสู่หน้าต่างของการกำหนดรหัสผ่านใหม่ เราก็คิดรหัสผ่านใหม่ แล้วก็เติมลงไปนะครับ เติมรหัสผ่านใหม่ลงไป แล้วก็ มีการยืนยันนะครับ เติมครั้งแรกแล้วก็มีการยืนยันให้ตรงกันกับข้างบน เสร็จแล้วก็กดไปที่เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ อ่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วอ่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าใหม่นะครับ โดยรหัสผ่านใหม่นะครับ ก็เข้ามาหน้าต่างไม่ระบุตัวตนไปที่ Google นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์อีเมลของเราลงไปนะครับ อีเมลเมื่อกี้นะครับอ่าที่เราได้เปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับอ่ามั่นเรืองศรี at gmail dot com นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะใส่รหัสผ่านป้อนรหัสผ่านโดยเป็นรหัสผ่านใหม่ที่เราได้เปลี่ยนไปเมื่อสักครู่นะครับอลองพิมพ์เข้าไปถ้าถูกปุ๊บนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าต่างของ Gmail ปกตินะครับ อันนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งาน Google Drive ก็ได้นะครับในนี้นะครับเนี่ย Google Drive นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ อันนี้นะครับเป็นอีเมลใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับอันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่าน Gmail แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงสำหรับตัวเราเองนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเรื่อยๆก็ดีนะครับนะครับ หรือเรา จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนเนี่ยก็คือเปลี่ยนได้ง่ายๆ แบบที่ทำให้ดูนี่เลยนะครับยังไงนะครับ ถ้าชมคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากจะรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ